พระพยอมดึงสตินัท นิสามณีอวดอุตริแต่งเป็นพระพุทธเจ้าจากกรณีดราม่าบิวตี้บล็อกเกอร์คนดังนัท นิสามณีเจ้าของเพจสะบัดแปรงที่ได้แต่งตัวเป็นพระพุทธเจ้าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมซึ่งเป็นวันฮาโลวีนของหลายๆประเทศทว่างานนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นถึงความไม่เหมาะสมอย่างยิ่งล่าสุดพระพยอมได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วโดยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วได้ให้ความเห็นถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าคนมันมีสองส่วนคนที่รักและเคารพพุทธศาสนาใครมาทำอะไรเลียนแบบลบหลู่ถึงแม้เขาจะพูดอ้างอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่างหนึ่งคือเพื่อปกป้องตนเองพระพยอมกล่าวว่าแม้พระพุทธศาสนาจะสอนให้ปล่อยวางพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยวางต้องปรับประวาทวาจาแต่ถ้าไม่ถูกไม่ดีไม่ว่าจะตำหนิติเตียนหรือชื่นชมอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีจะบอกให้ปล่อยวางถ้าอย่างนั้นต่อไปโจรจะเข้ามาปล้นบอกให้ตำรวจปล่อยวางนิสัยแบบนี้ใช้ทุกกรณีไม่ได้ประเทศไทยมีเรื่องพุทธศาสนาโน่นนี่ไปมาเสนียดไปจันไรมาเดี๋ยวนั่นก็ไปเดี๋ยวนี้ก็มาญาติโยมเห็นใครที่ทำอะไรแผลงๆใต้ใส่โลงแก้วหรือสร้างโลงแก้วแล้วก็ไม่ใต้ก็มีอย่าไปเห็นด้วยกับสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรคนจะสูงส่งสง่างามต้องรู้ว่าอะไรควรไม่ควรคนที่จะต่ำตมจมอยู่ในใต้ตมก็คือคนที่ไม่รู้อะไรควรไม่ควรคนไทยทำอะไรก็ต้องมีคนเห็นสามอย่างหนึ่งไม่เห็นด้วยก็ตำหนิติเตียนสองเฉยๆสามเห็นด้วยและชื่นชมเหลือเกินให้ท้ายให้กำลังใจแล้วไม่มีใครห้ามวันนั้นมันวันแต่งผีทำไมมาแต่งพระมันสวนทางกันอยู่แล้วมันคนละงานกันขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ